ที่ดีนะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการชุบด้วยแล้วก็การพ่นสีด้วย
ใช่ไหมครับ
ซึ่งระบบการพ่นสีของเราเนี่ยเราใช้ระบบการพ่นสีแบบแนวตั้งนะคะ
ครับ
ซึ่งจะควบคุมคุณภาพเนี่ยได้ทั่วกันทุกผิว
ครับ ครับ
นะคะ และพิเศษของก็คือว่าของบริษัทเราเนี่ยเราใช้การเคลือบผิวสีฝุ่นด้วย โดยการใช้สารไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ค่ะซึ่งในยุโรปเนี่ยเขาจะแบนแล้วเขาจะไม่ให้การใครใครที่ใช้โครเมียม
ซีเรียสมากบางทีคือสารที่มันมีมี toxic อย่างเงี้ยโอ้มีปัญหา
ใช่ค่ะตัวโครเมียมเนี่ยตอนนี้เป็นสาร toxic
ครับ
ของเราเนี่ยเราจะใช้ chromate สามซึ่งเป็นถือว่าเป็น
ครับ
green chromate
แสดงว่าสีของเรานี่การันตีได้ไม่มีผสมสารตะกั่ว
ไม่มีเลยค่ะ ทั้ง
สีโดยส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดมีผสมสารตะกั่ว
ครับ
ค่ะเป็นเป็นโครเมียมอะค่ะ ในการเตรียมพื้นผิวในการที่จะทำก่อนก่อนที่จะพ่นสีเนี่ยนะคะ
อ๋อครับ เยี่ยมเลยครับ ก็ถือว่าเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
มาเป็นมิตรกับมนุษย์ด้วย
ค่ะ
นะครับหลายคนอยู่อยู่กับตรงนี้อยู่ได้นาน
เป็นมิตรกับมนุษย์
ใช่ค่ะ
คราวนี้หลายคนบอกว่าด้วยอายุของมันเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันจะปลอดสนิมตลอดอายุการใช้งานเลย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยคุณก็มั่นใจได้เลยนะคะว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดสนิม จะไม่เป็นสนิม
โอเคไม่เป็นสนิมและโดยเฉลี่ยอายุการใช้งานเกินกว่ากี่ปีครับโดยประมาณ
โอ้ตัวนี้นี่นานมากเลยค่ะ เป็นร้อยปีมันก็ยังคงสภาพอยู่ตรงนี้
เป็นร้อยปีนะครับปกติอาคารหนึ่งอย่างที่เราทราบว่าอยู่ในทางหลักทางวิศวกรรมนะครับจะอยู่ได้เกินกว่าหกสิบปีนะครับขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาแต่ตอนนี้
ค่ะ
เคลมได้ว่าอยู่ได้เป็นร้อยปีเพราะอย่างที่เราทราบครับพอสนิมไม่ขึ้นการกัดกร่อนก็จะยาก
เผลอๆถ้าถ้าไปติดกับตัวเนื้อปูนเนี่ย
นะครับ ครับ
ปูนอาจจะเสื่อมสภาพแล้ว
เป็นไปได้
แต่อันนี้เนี่ยยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่
เพราะฉะนั้นถ้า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 เกิดโอกาสพังเนี่ยอาจจะพังจากเนื้อปูนที่เสื่อมสภาพ
คือคือ เออไม่ได้พังจากของเรานะ
ไม่ได้พังจากของเรา อันนี้ของเราอบยังเป็นแผงอยู่
นะครับมา ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่คงทนถาวรได้ดี
เรียบร้อย
มีรูปเตรียมมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับไปชมรูปกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยแหละครับ
ก็ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถที่ผลิตจากอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับโดยโดยที่เราเนี่ยเหมือนที่เรียนไปว่าเราทำให้ความแข็งเนี่ยมันพิเศษขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีแค่สองเสา
ครับ
เพราะเราเนี่ยต้องการความโปร่งโล่งสบายของบ้าน
และด้วยน้ำหนักที่มันเบา
นะฮะ ด้วยด้วยน้ำหนักที่มันเบาเนี่ยเราจึงใช้
ไม่จำเป็นต้องมีเสาเยอะ
ไม่ต้องมีเสาเยอะ เราใช้แค่สองเสา
อ๋อดีครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมเกรดที่เอ่ออาจจะต่ำกว่านี้หน่อยเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่สามารถผลิตตัวนี้ได้
ครับไอตัวตัวหลังคาที่เป็นโรงรถนี่ยืดออกมาได้ยาวเท่าไหร่ครับ
นะครับ ยื่นออกมาเนี่ยเราได้ยาวถึงประมาณ
สองสองจุดหก
สองจุดแปด เมตรได้เลย
ก็เกือบเกือบสามเมตรนะครับก็ถือเอาง่ายๆว่าก็ใกล้เคียงกับรถเกือบเกือบคันหนึ่งถ้าเป็นเซติคานี่ก็สบายมาก
เกือบเกือบสามเมตรครับ คือ สบายเลย คือจริงๆตัวนี้เนี่ยเราเราจะมีหลายขนาด
ใช่ไหมครับ ครับ
เหมาะสำหรับรถหลายแบบ โดยไซส์ใหญ่ที่สุดของของโรงจอดรถที่เราทำไว้เนี่ย
ครับ ครับ
เราลองเอ่อเทียบกับรถตู้ ที่เป็นรถผู้บริหารอย่างเงี้ยมีมีคนขับ
ห้าเมตร
ห้า เมตรสบายเลยครับ
อ๋อแสดงว่ายืดได้ถึงห้าเมตร
สามารถครอบคลุมได้ ด้าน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 กว้างกับด้านยาวเนี่ยได้ถึง ห้าจุดสาม เมตร คูณกับ สองจุดแปด เมตรครับ
อ๋อก็ถือว่าได้ยาวนะครับ และด้านบนกุด้วยอะไรครับ
ด้านบนกุดด้วยเอ่อแผ่นโพลีคาร์บอเนตซึ่งของเราเนี่ย
อ่าโพลีคาร์บอเนต
เลือกใช้โพลีคาร์บอเนตที่เป็นแผ่นตัน
อ๋อมันมีสองชนิดนะแบบโปร่งกับแบบตันของเราแบบตัน
ใช่ครับแบบตันครับ
อันนี้แข็งแรงแน่นอนแบบตัน
แข็งแรงกว่าแล้วก็เอ่อแบบตันเนี่ยเอ่อการเคลือบเอ่อการป้องกัน
ครับ
ยู วี เนี่ยสารป้องกัน ยู วี เนี่ย
ทำได้ดีกว่า
จะถูกเคลือบลงไปในขั้นตอนกระบวนการผลิต
ครับ
จะไม่ใช่เป็นการเคลือบตอนจบนะครับแล้วก็เวลาเรามองขึ้นไปเนี่ยใช้งานไปนานๆเราจะไม่เห็นเชื้อราเราจะไม่เห็นเอ่อคราบน้ำ
อ่า ครับ
ซอกอยู่ในซ่อนอยู่ในตาม
เพราะแบบมีรูเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้าไปมีคราบตะไคร่ใช่ไหมครับน่าเกลียดเลย
ใช่ใช่ครับน้ำจะซึมเข้าไปมีคราบตะไคร่ น่าเกลียดเลยครับ
ใช่ไหมครับไปต่อครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับเป็นเป็นตัวที่เราใช้เวลาคิดค้นกันเนี่ยนานมาก
โอ้คิดค้นนานมากเลยนะ
คือเป็นประตูยกนะครับถ้า
อันนี้เป็นประตู
เป็นเป็นประตูรั้วบ้าน
เป็นประตูรั้วบ้านเหมือนประตูเข้าออกของบ้านนะครับ
จะจะเห็นว่า เหมือนประตูเข้าออกของบ้านโดยที่รถเนี่ยสามารถลอดผ่านเข้าไปได้
ครับ โอ้ว้าว
จะเห็นว่ามีเสาสองเสาตั้งอยู่ แล้วจะมีแขนเนี่ยอันอันอันนี้คือรูปจังหวะการเปิดละนะครับ
ครับ นี่
พอเปิดเนี่ยเปิดได้ถึงสูงสุดเนี่ยเราสามารถเอารถตู้ทั้งคันเนี่ยลอดผ่านเข้าไปได้สบายๆเลย
สูงสูงได้มากมากถึงสองสามเมตรได้โดยประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จุดจุดที่สูงที่สุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเอ่อเกือบ
สองจุดสี่
ประมาณ สองจุดสี่
ก็ก็เอาง่ายๆว่าสูงสูงแน่นอนนะครับเกินกว่ารถเพราะรถก็ไม่ไม่น่าจะเกินสองเมตรโดยประมาณ
สองจุดสี่เมตร สูงแน่นอนครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
อันนี้คือรูปจังหวะการยก
อ๋อนี่รูปตัด
รูปตัดนะครับ จะเห็นว่าเวลายกขึ้นไปเนี่ยจะเป็นยังไง
อ่า นะครับมา
ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับบ้านเอ่อถ้าไซส์เล็กเนี่ยไซส์ สามจุดสาม เมตรเนี่ยก็เหมาะสำหรับทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม
ครับ ครับ
จะพอดีหน้าบ้านเลยแล้วก็ใช้คู่กับ
อันนี้เป็น product ในไลน์ของเราที่เราผลิตขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับและมอเตอร์กรณีที่ไปตากแดดตากฝนแล้วมันจะพังไหมครับ
อ๋อไม่มีปัญหาเลยครับตัวนี้เพราะว่า
ไม่มีปัญหาเลยนะ
มอเตอร์ทั้งหมดเนี่ยเราใช้เอ่อเราเลือกมาสำหรับเอ่อการใช้งานภายนอก
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็มันจะอยู่ในตัวเสา
อืม
ซึ่งเสาตัวนี้เนี่ยจะกันน้ำทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเอ่อเราใช้ระบบไฟเนี่ยสิบสอง
ครับ
โวลต์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไปเกิดเอ่อไฟรั่วหรืออะไรก็ตามในกรณีที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไร
อืม
เราโดนช็อตไม่เป็นไรเพราะว่าไฟมันเป็นไฟ
ไม่อันตราย
อ๋อกรณีที่บางอย่างปีห้าสี่นะน้ำท่วม
แค่สิบสอง โวลต์ น้ำท่วมเนี่ยโอ้จะทำยังไงดีเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นอกบ้าน
เรา โอ้กลัวไฟดูด
ต
มันไม่ต้องกลัว
ัวนี้ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเป็นไฟ สิบสองโวลต์
อ๋อครับมาสุดยอดนะครับก็คือปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
นะครับคราวนี้กรณีมันมีคำถามครับบางที่เนี่ยด้วยความที่พื้นที่เขามีที่จอดรถหลายคันอย่างเช่นสองคันไอ้ตรงนี้สามารถยืดได้ยาวสุดเท่าไหร่ครับ
ครับ เราทำสูงสุดเนี่ยได้ถึง หกจุดสาม เมตร
หกจุดสาม เมตรเลยนะ
หกจุดสาม เมตร แล้วยังยกขึ้นมาเป็นแผงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นรถสามารถจอดได้สองคันสบายๆครับ
มอเตอร์มอเตอร์ได้
ได้หมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
หรือทุกวันนี้เจ๊งไปแล้ว
อ๋อไม่ครับเรา
ไง
ยัง
คำนวณ
<chuckles>
อยู่ดีอยู่ยังใช้งานได้สบายมากแข็งแรง
ยังอยู่ดียังอยู่ดีใช่ครับ แข็งแรง
ทนทานนะครับแหมเยี่ยมมากเลยนะครับไปต่อครับนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นเอ่อระแนงรั้วระแนงนะครับ คือคือเส้นเส้นระแนงที่เป็นเส้นอลูมิเนียมเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นกั้นบริเวณได้
ว้าว
หรือว่าเราจะเอามาทำเอ่อเป็นแนวรั้วแล้วเราเนี่ยปลูกต้นไม้คู่กันนะฮะก็
ครับ อ๋อให้เลื้อยไปได้
ให้เลื้อยไปได้คือ
ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมด้วย
ไม่ต้องกลัวเป็นสนิม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมาสุดยอด
ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยู่ในบ้านเนี่ยเราได้เรื่องความปลอดภัยละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นรั้ว
ได้ลมด้วย
แต่ว่าเรายังได้ลมแล้วเราก็ยังได้ได้บังตาด้วยเอ่อภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ้าไปใช้คู่กับ
เออ ได้บังตาด้วย
โครงสร้างปูน
ครับ
นะฮะบางคนบอกว่าโอ้อยากให้มันทึบครึ่งล่างแล้วครึ่งบนโปร่งเนี่ย
อ่า ผสมกัน
เราก็ก่อปูนขึ้นมาแล้วก็เอาตัวเนี้ยวางบนเนื้อปูนต่อได้สบายๆครับ
ครับ แม่ จริงๆหลายคนคือดูไปจากสักครู่จากภาพตรงนี้คืออาจจะไม่ได้เห็นสีนะครับเพราะเป็นภาพกราฟิกนะครับหลายคนอย่าไปเข้าใจผิดว่ามันเป็นโครงเหล็กหรือว่าจะเป็นเรื่องของไฟเบอร์ซีเมนต์นะอันนี้อลูมิเนียมล้วนๆนะครับแล้วก็ทนแดดทนฝนเอาง่ายๆว่าอยู่ได้นานมากถึงขั้นเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะครับไปต่อครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นระแนงลักษณะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแต่วันนี้เราทำเป็นแนวตั้งขึ้นมาคือเราสามารถปรับได้ว่าเราจะแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วจริงๆตัวเส้นระแนงเนี่ยเรามีดีไซน์ที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะเราเป็นไปได้ไหมเราอยากได้สีดำสลับกับสีเทาทำได้เพราะว่าระบบทั้งหมดของเราเนี่ย
ครับ ทำได้อ่า จริงๆมีสีให้เลือกกี่สีครับ
มีสีให้เลือกมีสีดำนะครับสีเทานะครับ
ครับ ดำเทาขาว
สีอัลมอนด์เราเรียกว่าสีครีมอัล
ครีม
อัลมอนด์อัลมอนด์คือสีครีมนะครับแล้วมีสีอะไรครับ
มอนด์ ครับ สีครีมนะครับแล้วเราก็มีสีน้ำตาลที่เป็นเราเราเรียกว่า
น้ำตาล
dark oak
dark oak อ่ะน้ำตาลสีแล้วนะ
ก็จะเป็นสีเข้มๆนะครับแล้วก็จะเป็นสี teak oak เอ่อขอโทษทีเป็นสี teak ก็คือเป็นสีน้ำตาลอ่อนจะเป็นคล้ายๆสีไม้สักครับ
อ่า ก็คือสีห้าสี
ครับมีทั้งหมดห้าสี
นะครับโดยประมาณสามารถให้เลือกสามารถที่จะดีไซน์ได้ตามรูปแบบสมมุติถ้าดีไซเนอร์บอกว่าเราอยากได้สีที่มันแปลกกว่านี้
ใช่ครับ ครับผม
ทำได้ไหมอย่างเช่นถ้ามีจำนวน
ทำได้ ถ้ามีจำนวนทำได้ครับ
นะครับ สีแดงสีเหลืองสีม่วง
ได้ค่ะ
สบายมากเลยครับ
สบายมากนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยสีมันมีน้อยจังเลยให้เลือก
สบายมาก
ถ้ามีจำนวนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับจะเป็นสีทองสีอะไรทำได้หมด
ใช่ครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้เนี่ยคือ
นะครับ ครับ
เรามองว่าเอ่อเหล็กดัดในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มักจะมีรูปแบบที่บางครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านอาจจะไม่ไม่โดนใจ
อืม
นะฮะอาจจะมีเจ้าของบ้านที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้ความโปร่งแล้วก็ความเป็นเส้นตรงเนี่ย
ครับ ครับ
ใช้กับบ้านระแนงตัวนี้ก็สามารถใช้แทนเหล็กดัดได้แล้วถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะแล้วจะงัดยังไงไม่ต้องห่วงเพราะว่าสินค้าของ
อืม
Alnex ทุกตัวเนี่ยเราซ่อนหัวน็อตไว้หมดเราเราใช้ระบบการประกอบเนี่ยเป็นการเข้าลิ้นแบบอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเข้าลิ้นกันปกติเราเราเราจะคุ้นกับการเข้าลิ้นแบบไม้ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับครับ หลายคนกังวลกังวลว่าถ้าเป็นการเชื่อมเนี่ยโอเคการงัดการอะไรยาก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเหล็กดัดส่วนใหญ่มันจะมีการไขน็อต
มันจะมีการไขน็อตครับ
ช่างที่ฉลาดหรือขโมยที่ฉลาดก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่าง
ใช่ครับ
ก็จะไขน็อตแล้วก็เข้าไปเลยไม่ต้องรื้อไม่ต้องงัดอะไรของเราไม่มีรูที่จะขันได้
จะไขน็อตได้ใช่ครับ มองไม่เห็นน็อตเลยครับตัวนี้เพราะว่า
ใช่ไหมครับ
น็อตเนี่ยซ่อนอยู่ในเนื้ออลูมิเนียมทั้งหมด
โอ้ว้าว
แล้วเราปิดเรียบร้อยปิดปิดด้วยตัวอลูมิเนียมแบบเข้าลิ้นเองนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะแกะพลาสติกเราเราไม่ได้ปิดด้วยพลาสติกเพราะฉะนั้น้การที่จะแกะน็อตออกมาได้เนี่ยโอ้เป็นเรื่อง
แสดงว่า ครับ โอ แสดงว่าสวยงาม
สวยงามครับ
จุดรูน็อตไม่มีให้เห็น
ไม่มีให้เห็นครับ
การโจรกรรมหรือการที่จะมาเจาะทำลายก็เป็นเรื่องที่ยาก
ก็เป็นเรื่องที่ยากมากครับ
ใช่ไหมครับแหม่เยี่ยมเลยครับไปต่อครับ นี่แหละครับ
อันนี้คือระแนงกันสาดนะครับ
ว้าว
เหมาะกับติดกับตัวบ้านซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
ได้ทั้งกรองแสงกรองยู
ครับ
วี แล้วก็เราสามารถเพิ่มแผ่นโพลีคาร์บอเนตข้างบนได้ด้วยเหมือนกันถ้า
ครับกันน้ำได้ด้วย
กันน้ำได้ด้วยใช่ครับ
อ่าอันนี้คือกันแสงถ้าอยากกันน้ำก็คือใส่โพลีคาร์บอเนตไปเลย
ใส่ใส่โพลีคาร์บอเนตข้างบนแล้วก็ทำยื่นยาวจากตัวอาคารนะครับจากตัวผนังเนี่ยได้ถึงสามเมตร
นะครับ ครับ แม็กซ์สุดได้สามเมตรจากกำแพงนะออกมา
โดยโดยที่ไม่ต้องมีโครงสร้างรองรับเลยนะครับ
โอ้ถือว่าถือว่ายาวมากเหมือนกันนะกว้างออกมาจากกำแพงได้สามเมตรนี่เยอะนะ
ใช่ครับ
นะครับก็จริงๆหลายคนส่วนใหญ่จะจอดรถข้างๆกำแพงไอ้หญิงก็สบายเลยสิครับ
อันนี้ก็ยังสบายเหมือนกันได้
ได้ค่ะ
โอ้ใช่ไหมครับนะก็ก็ถือว่าสุดยอดเป็นนวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่เอามาใช้ในการประดับและมาแก้ปัญหาให้กับตัวอาคารเราได้ในทุกชนิดนะครับนี่อะไรครับ
เหมือนกันครับ อันนี้เป็นประตูรั้วบานเลื่อนครับ
รั้วบานเลื่อน
รั้วบานเลื่อน
ตะกี้เมื่อสักครู่แบบยกขึ้น
แบบยก
อันนี้แบบเลื่อนแบบ
แบบเลื่อนด้านข้างครับ
อ๋อแบบพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะเลื่อนได้เก็บได้เหมือนกัน
ทำความสูงได้สูงสุดถึงสองเมตร
สองเมตร
ปีนไม่ได้แน่นอนครับ
อ๋อปีนไม่ได้นะ
เพราะว่าเป็นเป็นเส้นตั้งด้วยนะฮะ